สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะกับช่องนี้นะคะ ช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ค่ะ ช่องนี้นะคะก็จะเป็นช่องของกิ๊กเองค่ะกิ๊กตั้งใจทำนะคะ เพื่อนำรายละเอียดเนื้อหาสาระความรู้ดีๆเกี่ยวข้องกับการทำประกันนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจทำประกันหรือกำลังมองหาประกันที่เหมาะสมกับความต้องการของตนเองอยู่นะคะ ก็สามารถ search เข้ามานะคะในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ และสำหรับช่อง YouTube นะคะกิ๊กก็ทำสรุปนะคะหลายๆแบบประกันค่ะ ตั้งแต่ประกันชีวิตค่ะ เน้นลดหย่อนภาษีก็กลุ่มบำนาญค่ะ เน้นทำประกันสุขภาพก็หลากหลายแผนประกันสุขภาพค่ะ หรือแม้กระทั่งประกันอุบัติเหตุประกันกลุ่มก็มีสรุปไว้นะคะ ในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลากิ๊กทำคลิปใหม่ๆก็ จะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็เข้ามารับชมคลิปในช่องนี้กันค่ะกิ๊กแนะนำตัวเองค่ะ นางสาวภาริตานุ้ยแดงค่ะ ขออนุญาตขึ้นเลขที่ตัวแทนให้ด้านข้างนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีตัวแทนอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถนำคอนเทนต์นะคะ แผนประกันแบบต่างๆ ที่คุณดูคลิปในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์แล้วสนใจนะคะ ก็ ไปสอบถามตัวแทนได้นะคะ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่มีตัวแทนดูแลนะคะ และต้องการให้กิ๊กเป็นตัวแทนดูแลนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการสอบถามข้อมูลต่างๆ ตอบคำถามนะคะ เปรียบเทียบรายละเอียดแผนประกันต่างๆนะคะ ตลอดจนถึงขั้นตอนการสมัครทำประกันนะคะ ก็สามารถติดต่อกิ๊กมาได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ค่ะ หรือว่าสามารถ add ไลน์ค่ะ @ประกัน-ลาเวนเดอร์ค่ะ สแกน QR code ด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ กิ๊กจะเป็นคนตอบคำถามเองทุกเคสค่ะ จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่จะสอบถามก็คือสอบถามเพศนะคะ สอบถามปีพ.ศ.เกิดนะคะ หากเพื่อนๆสนใจแผนประกันแบบไหนนะคะ หรือว่ารายละเอียดที่สนใจเพิ่มเติมก็สามารถทักไลน์มาสอบถามกิ๊กได้ค่ะ และสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ จุดเด่นของคลิปในวันนี้ 1 ก็คือเป็นแบบประกันแบบบำนาญ 2 บำนาญแผนนี้นะคะ เป็นแผนประกันแบบบำนาญที่ชำระเบี้ยประกันปีเดียว ถามว่าแผนประกันแบบบำนาญที่ชำระเบี้ยประกันปีเดียวเหมาะกับใคร ข้อแรกเลย หากคุณสนใจที่จะทำประกันแบบบำนาญและไม่ต้องการชำระเบี้ยประกันแบบต่อเนื่องหลายๆปี หรือว่าคุณต้องการลดหย่อนภาษีเฉพาะบางปีเท่านั้นที่มีรายได้สูงถึงเกณฑ์ต้องชำระภาษี หรือว่าอัตราการชำระภาษีค่ะ เพิ่มขึ้นไปอีก step นะคะ และยังไม่มีตัวลดหย่อนที่เรียกว่าเป็นกลุ่มบำนาญในกลุ่มประกันแบบบำนาญนะคะ ก็สามารถตัดสินใจทำประกันแบบบำนาญนะคะ เงื่อนไขในการลดหย่อนภาษีของเบี้ยประกันแบบบำนาญนะคะ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดคือ 200,000 บาทนะคะ แต่หากคุณไม่มีประกันชีวิตส่วน 100,000 บาทแรกเลยนะคะ คุณก็สามารถทำประกันแบบบำนาญนะคะ ด้วยเบี้ยประกันที่นำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ ก็จะสูงสุดเป็น 100,000 บวก 200,000 ก็เท่ากับ 300,000 บาทค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบกับ 15% ของเงินได้ทั้งปีด้วยนะคะ แต่ถ้ายังไงค่ะเปรียบเทียบแล้ว 15% ของเงินได้ทั้งปีอะค่ะ สูงเกิน 200,000 อยู่แล้วนะคะ ตัวแม็กที่คุณสามารถนำเบี้ยประกันไปลดหย่อนภาษีได้ก็อยู่ที่ 200,000 บาท แต่คำถามที่หลาย ๆ ท่านมักจะสอบถามกิ๊กมานะคะว่าทำเกินได้ไหมนะคะ เพื่อวางแผนเกษียณเพื่อเน้นรับเงินบำนาญนะคะ พอคำนวณดูแล้วนะคะ ก็สามารถจ่ายเบี้ยประกันได้สูงกว่าที่นำไปลดหย่อนภาษีถามว่าทำได้ไหมคำตอบคือทำได้ ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎเกณฑ์ทางด้านภาษีใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่ผิดกฎสรรพากรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณเลยค่ะ ว่าวางแผนไว้ที่จะชำระเบี้ยประกันปีละเท่าไหร่นะคะ แต่เราแค่เน้นและย้ำว่าเบี้ยประกันที่คุณสามารถนำไปกรอกลดหย่อนภาษีอะค่ะ ก็คือตามเกณฑ์ที่สรรพากรกำหนดก็คือ 15% ของเงินได้ หรือว่าไม่เกิน 200,000 นะคะ รวมอยู่ในกลุ่มเกษียณแล้วนะคะ ก็ไม่เกิน 500,000 บาทที่รวมประเภท RMF หากคุณมีเป็นต้นอย่างนี้นะคะ และอย่างที่บอกไปค่ะ แผนวันนี้เป็นแผนประกันแบบบำนาญที่ชำระเบี้ยประกันปีเดียวนะคะ กิ๊กสรุปเบื้องต้นก่อนนะคะสำหรับท่านที่ให้ความสนใจกับแผนประกันแบบบำนาญที่ชำระเบี้ยประกันปีเดียวนะคะ ปัจจุบันของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือ 9901D65 นะคะชำระเบี้ยประกันปีเดียวไปรับเงินบำนาญนะคะ คงที่ปีละ 12% นะคะของทุนประกันตั้งแต่อายุ 65 ปี ไปจนถึงอายุ 99 ปี แบบที่ 2 นั่นก็คือแบบ 8501 นะคะ 8501 คือเริ่มทำได้ตั้งแต่อายุ 55 ปี ไปจนถึงอายุ 70 ปี แผนนี้จะเหมาะกับคนที่อายุเยอะแล้วยังต้องลดหย่อนภาษีนะคะ จะเป็นคอนเซปต์ของการรับเงินบำนาญปีละ 12% ของทุนประกันนะคะทำปีนี้ชำระเบี้ยปีเดียว เริ่มรับเงินบำนาญปีถัดไปไปจนถึงอายุ 85 ปีค่ะ และแผนที่สรุปในวันนี้ค่ะ Flexi Retire นะคะ เป็นการรับเงินบำนาญแบบ Step Up นะคะ ไม่เหมือนกับ 2 แผนแรก 2 แผนแรกเมื่อสักครู่กิ๊กบอกไปก็คือรับเงินบำนาญคงที่ที่ปีละ 12% ของทุนประกัน แต่สำหรับแผนในวันนี้ 90/1 นะคะ จะรับเงินบำนาญแบบ Step Up เพิ่มขึ้นตามอายุนะคะ ตั้งแต่ 12% ของทุนประกันไปจนถึง 24% ของทุนประกันนะคะ ตัวแผน Flexi Retire 90/1 นะคะ จะมีด้วยกัน 3 แผนย่อยด้วยกันนะคะ ก็คือ 90/1 D55 90/1 D60 และ 90/1 D65 ทั้ง 3 แผนนะคะ รับเงินบำนาญแบบ Step Up ไปจนถึงอายุ 90 ปีเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกันตรงที่ปีแรกที่คุณจะเริ่มรับเงินบำนาญนะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วย D55 คุณจะได้รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 นะคะ ไปจนถึงอายุ 90 แต่ถ้าเป็นแบบที่เป็น D60 นั่นก็คือปีแรกที่คุณจะได้รับเงินบำนาญก็คือตอนคุณอายุ 60 ปี รับไปจนถึงอายุ 90 ปีเหมือนกัน และแผนที่ 3 ค่ะ 90/1 D65 นั่นก็คือเริ่มรับเงินบำนาญตอนอายุ 65 ปีนะคะ รับไปถึงอายุ 90 ปีนะคะ เกณฑ์ในการรับเงินบำนาญก็คือ 12% ไปจนถึง 24% นะคะ และสำหรับคลิปที่กิ๊กสรุปในวันนี้ค่ะ กิ๊กขอสรุปเป็นแผน Flexi Retire 90/1 D55 นะคะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านสอบถามกันเข้ามาค่ะว่าต้องการนะคะชำระเบี้ยประกันแบบบำนาญแบบปีเดียวนะคะ แล้วก็กำหนดเบี้ยประกันมาให้กิ๊กไว้ด้วยนะคะ ว่าต้องการชำระเบี้ยประกันปีเดียวกำหนดเม็ดเงิน เบี้ยประกันที่ต้องชำระมาแล้วนะคะ และต้องการเริ่มรับเงินบำนาญเร็วที่สุดเพราะอาจจะ Early Retire ตั้งแต่อายุ 55 ปีนะคะ แผนนี้ค่ะ Flexi Retire 90/1 D55 ชำระเบี้ยประกันปีเดียว
แผนนี้ค่ะ
รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ไปจนถึงอายุ 90 ปีนะคะ อายุที่สามารถสมัครทำได้นะคะ สมัครทำได้ตั้งแต่อายุ 20 ปี จนถึงอายุ 50 ปีค่ะ สำหรับแผนนี้ 90/1 D55 นะคะ ทุนประกันเริ่มต้นที่ 50,000 บาท และสำหรับตัวอย่างในวันนี้นะคะสำหรับแผน
ตัวอย่างในวันนี้
90/1 D55 ค่ะ เป็นเพศหญิงอายุ 46 ปีค่ะ ทุนประกันเริ่มต้นนะคะ ที่แผนนี้กำหนดให้นะคะ ก็คือให้ทำทุนประกันเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะคะคำนวณเบี้ยประกันแล้วเบี้ยประกันที่ชำระครั้งเดียวจะอยู่ที่ 168,527 บาทค่ะ และฝั่งที่คุณจะได้รับเงินบำนาญนะคะ step แรกค่ะ อายุ 55 ปี จนถึงอายุ 70 ปี ได้รับเงินบำนาญปีละ 12% ของทุนประกันนะคะ ในที่นี้ทุนประกันคือ 50,000 บาท 12% ของ 50,000 จะได้รับเงินบำนาญตกอยู่ที่ปีละ 6,000 บาท step ต่อมานะคะ อายุ 71-75 รับเงินบำนาญปีละ 15% ของทุนประกัน ในเคสนี้จะรับเงินบำนาญอยู่ที่ปีละ 7,500 บาท step ต่อมาอายุ 76-80 ปี รับเงินบำนาญอยู่ที่ 18% ของทุนประกัน เท่ากับปีละ 9,000 บาท ต่อมาอายุ 81-85 ปี รับเงินบำนาญปีละ 21% ของทุนประกัน จะรับเงินบำนาญตกอยู่ที่ปีละ 1,500 บาทนะคะ แล้วก็ step สุดท้ายนะคะ ตั้งแต่อายุ 86 ปี จนถึงอายุ 90 ปี จะได้รับเงินบำนาญอยู่ที่ปีละ 24% ของทุนประกัน นั่นก็คือเท่ากับปีละ 12,000 บาท รวมแล้วนะคะ ตลอดสัญญา ประกันเล่มนี้นะคะ 90/1 D55 นะคะ ที่รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ปีนะคะ ไปจนถึงอายุ 90 ปี รวมเงินบำนาญตลอดอายุสัญญาเท่ากับ 291,000 บาทนะคะ นี่คือจำนวนเงินบำนาญทั้งหมดตลอดอายุสัญญาที่คุณจะได้รับ และเมื่อกี้นำไปเปรียบเทียบกับเบี้ยประกันเมื่อสักครู่ที่คุณชำระมาปีเดียวนะคะ เท่ากับ 168,527 บาทนะคะ ส่วนต่างเงินผลประโยชน์จากเงินบำนาญที่คุณจะได้รับนะคะ ในเคสนี้มากกว่าเบี้ยประกันที่คุณชำระมานะคะ ก็คิดเป็น 122,473 บาทนะคะ หลายๆท่านมองว่าเงินบำนาญที่ตกอยู่ที่ปีละ 6,000 บาท ถึงปีละ 12,000 บาท อาจจะไม่เพียงพอนะคะ เป็นรายปีนะคะ แต่คุณอย่าลืมนะคะ แผนประกันแผนนี้เป็นแผนประกันที่คุณชำระเบี้ยประกันเพียงปีเดียว คุณสามารถวางแผนทำแผนประกันแบบบำนาญที่ชำระเบี้ยประกันเพียงปีเดียวค่ะ ต่อเนื่องในทุกๆปีแบบนี้ก็ได้นะคะ จะมีกลุ่มลูกค้าหลายๆท่านค่ะ ที่ก็ไม่เลือกแผนประกันที่ชำระเบี้ยประกันต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเกรงว่าในบางปีจะไม่สามารถชำระเบี้ยประกันได้ หรือว่าในบางปีก็อาจจะต้องไม่ต้องเสียภาษีก็เลยไม่ต้องลดหย่อนภาษีเพิ่มสำหรับกลุ่มที่เน้นในเรื่องการลดหย่อนภาษี แต่สำหรับกลุ่มที่วางแผนเกษียณต้องการเงินบำนาญนะคะ ที่กำหนดไว้แน่นอนแล้วนะคะ เขาก็อาจจะวางแผนทำ Flexi Retire 90/1 นะคะ ที่ชำระเบี้ยปีเดียว ปีละ 1 เล่มกรมธรรม์แบบนี้ก็ทำได้ หรือบางท่านก็ บริหารจัดการเงินโดยเลือกที่จะสมัครแบบชำระปีเดียว เดือนละครั้งแบบนี้ก็ทำได้ แล้วแต่คุณบริหารจัดการออกแบบการวางแผนการทำประกันแบบบำนาญนะคะ โดยให้กิ๊กช่วยคำนวณเบี้ยประกัน แล้วก็คำนวณผลประโยชน์ หรือว่าเงินบำนาญที่จะได้รับได้นะคะ กิ๊กก็จะคำนวณให้ค่ะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ ขึ้น QR code ด้านข้างค่ะ แอดประกันขีดกลางลาเวนเดอร์นะคะ หากคุณนะคะสนใจนะคะที่จะทำประกันแบบบำนาญที่ชำระเบี้ยประกันเพียงปีเดียวนะคะ แผน Flexi Retire 90/1 นะคะ ที่กิ๊กสรุปในวันนี้นะคะ ตัวอย่างที่นำเสนอนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของเพศหญิงอายุ 46 ปีค่ะ ต้องการทำประกันแบบบำนาญที่ชำระเบี้ยประกันปีเดียว และต้องการเริ่มรับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ปี เพราะฉะนั้นคำตอบของเคสนี้นั่นก็คือ Flexi Retire 90/1 D55 เรามาพูดถึงความคุ้มครองชีวิตกันค่ะ ความคุ้มครองชีวิตจะหมายถึงประกันบำนาญเล่มนี้ค่ะ จะให้ความคุ้มครองชีวิตกรณีเสียชีวิตอย่างไงบ้างนะคะ กรณีผู้เอาประกันหรือคนทำประกันเสียชีวิตนะคะ กรณีที่คุณสมัครทำประกันเล่มนี้แล้วเสียชีวิตก่อนที่จะได้รับเงินบำนาญหรือว่านั่นก็คือเสียชีวิตก่อนอายุ 55 ปีนะคะสำหรับความคุ้มครองชีวิตของเคสนี้นะคะ กรณีหากเสียชีวิตก่อนอายุ 55 จะคุ้มครอง ให้ผลประโยชน์แก่ผู้รับผลประโยชน์เท่ากับ 105% ของเบี้ยประกันที่คุณชำระมา ก็เอา 105% ไปคูณเบี้ยประกันเมื่อสักครู่เคสนี้เบี้ยประกันอยู่ที่ปีละ 168,527 บาทนะคะ 105% ก็จะเท่ากับ 176,953 บาทนั่นเองค่ะ และสำหรับความคุ้มครองชีวิตในช่วงที่คุณเริ่มรับเงินบำนาญไปแล้วล่ะ หมายความว่ากรณีเสียชีวิตตั้งแต่อายุ 55 ปีเป็นต้นไปนะคะ คำนวณไม่ยากค่ะ คำนวณง่ายๆเลย คุณเอาเบี้ยประกันที่คุณจ่ายมาปีเดียวอะค่ะ ตั้งเอาไว้ตัวอย่างนี้ก็คือ 68,527 ตั้งเอาไว้ และคำนวณดูค่ะว่าได้รับเงินบำนาญไปแล้วกี่ปี รับไปเท่าไหร่ เอาจำนวนเงินบำนาญสะสมที่ได้รับไปแล้วหักลบออกจากเบี้ยประกันที่คุณจ่ายมาปีเดียวนะคะ เหลืออยู่เท่าไหร่จำนวนนั้นจะเป็นเงินผลประโยชน์ที่ทางบริษัทจะจ่ายให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ตามที่คุณระบุไว้ในกรมธรรม์นั่นเองค่ะ และสำหรับเคสในวันนี้นะคะ ตัวอย่างในวันนี้ค่ะ แผนประกัน 90/1 D55 หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ให้ความสนใจหรือว่าสนใจที่จะทำประกันแบบบำนาญที่ชำระเบี้ยประกันแบบปีเดียว อย่างตัวอย่างในวันนี้ค่ะ ก็สามารถนะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ แจ้งเพศแจ้งอายุแจ้งปีพศเกิดมานะคะ แจ้งมาได้ค่ะว่าต้องการนะคะลดหย่อนภาษีเท่าไหร่ หรือว่าต้องการได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่นะคะ ก็ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะกิ๊กก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปในตอนนี้นะคะ หากมีคำแนะนำเพิ่มเติมใด ๆนะคะ ติชมเพิ่มเติมได้นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าโทรศัพท์มาเพิ่มเติมได้ หรือว่า QR code ด้านข้างค่ะ เป็น add ไลน์มานะคะกิ๊กจะเป็นคนตอบคำถามเองกับทุกคนทุกเคสนะคะกิ๊กจะทำข้อมูลให้เป็นรายบุคคลเฉพาะบุคคลเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อน ให้ประกันเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่ทุกคนเข้าใจได้ ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ สวัสดีค่ะ